แล้วเดี๋ยวอธิษฐานกันเองดีๆนะ
จ้ะตอนไอ้นี่เนาะใช่อัญมณี
ใช่แล้วอย่าโยนนะค่อยๆปล่อยนะ
ปล่อยลงไปในน้ำ
ขึ้นไปหัวนะครับขึ้นไปหัวเรือนะใครที่มีมีมีใบสี
เอออธิษฐานกันเองนะอ่ะมาทุกคนร่วมบุญกันบุญมันต้องแบ่งกันเยอะๆเราไม่เก็บบุญกันคนเดียวนะ
ใช่
อ่าไป
พี่หนิงระวังใครจับพี่หนิงด้วยจับพี่หนิงด้วย
ขอให้ทุกคณะทุกคนเจอแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เป็นมงคลค่ะ
เย้
คณะนี้นะฮะอ่ะไปหาพี่ใหญ่หน่อยไปหาพี่ใหญ่หน่อย
ขอไปขอไป
ตอนนี้คณะของคุณหนิงนะครับกำลังล่องเรือที่ท่าเรือแม่ติ๋มนะครับเพื่อจะไปบวงสรวงขอพรพ่อปู่อือลือนาคราช
แล้วทำไมเราต้องไปกลางคืนคะ
คณะเรามากลางคืนเป็นเวลาเป็นเวลาของเรานะครับเวลาคุณตั้มมาทุกทีจะสังเกตให้ได้คุณตั้มจะบวงสรวงเฉพาะกลางคืนนะครับ
ขลังครับขลังเพิ่มความขลัง
เฉพาะกลุ่มของเรามันเป็นพญานาคคล้ายๆกับ
เวลาพญานาค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ขอบคุณแม่ค่ะ แม่ฮัลโหล
ใช้เวลาใช้เวลาสิบนาทีถึงก่อนนะครับ
ตอนนี้ความสำคัญคืออะไรฮะความสำคัญตรงนี้หน่อย
ความสำคัญ
ตรงนี้ความสำคัญตรงนี้คืออะไรพี่ใหญ่
ฮะ
ความสำคัญความสำคัญ
เกาะเนี้ย
อ๋อ เกาะกอโทแห่งนี้นะครับเชื่อกันว่าเป็นวังเจ้าปู่อือลือนาคราชนะครับเป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรบารมีของเจ้าปู่นะครับเพิ่งเปิดปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่พ่อปู่เปิดวัง พ่อปู่อือลือนาคราชให้ลูกหลานมาบวงสรวงขอพรนะครับจากนั้นนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ลูกหลานทั่วสาธารณทิศนะครับจะมาบวงสรวงขอพรที่ตรงนี้นะครับหลายท่านหลายคนมาแล้วสมหวัง
กินได้แต่ต้องกินให้มันพอดี
สาธุ แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายนะ ไหนลองเพลงอะไรมันมันทุกตัวนะลองเพลง ลองเพลงเขาถ่ายอยู่ เอาเหรอ แมลงตัวนั้นตัวนี้ค่ะ โอ้ยแมลงเยอะมากเลย
ไปเนี่ยหลังไปเนี่ยหลัง
แบ่งเป็นเฮ้ยหนึ่งห้อยหนึ่งห้อย ห้อย อุ้ยยังไงครับ เขาปล่อยยากก่อน
เดี๋ยวเครื่องปั่น
แมลงเยอะครับ
เราไปผจญภัยกันนะคะ
ระวังครับ
มันมีแมลงเข้าหูน้องอ่ะ
ฮะปิดหูสิลูก
ปิดหูไว้ครับ นั่งปิดหูไว้เลย
นั่งปิดหูไว้เลยลูก เอาผมลงมาปิดหู
ต่ำๆต้องก้มต่ำ
เอาผมลงมาปิดหู เปิดหูแล้วผมมาปิดหูลูก ไหนคือหิ่งห้อย
นี่ไงขวามือเห็นไหม
ไหน
หิ่งห้อยแสงตรงมาข้างล่างอ่ะ
ไฟต้องปิดไฟอะไร
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ระวังแมลงด้วยนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมหิ่งห้อย เรามาเที่ยวธรรมชาติกันนะคะวันนี้
วันนี้เรามาเที่ยวธรรมชาติค่ะ
ดูดาวทุกคน ดูดาว นี่ดาว
ตั้มคือเราต้องลงน้ำแล้วว่ายมืดๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ต้องเดินไม่ได้ว่าย
เอาเลยเอาเลย
แม่หมายถึงว่าอย่างนี้
เอาว่ายอย่างนี้ว่ายอย่างนี้เหรอ
ไม่เดินลงไป
เดินอีกพี่โบต้องเดินลงไป
ต้องเดินลงไปไปว่าเพราะที่เกาะก็มีไฟครับ
ต้องเดินไม่ได้ว่าย
แม่ ว่าอย่าง
เอาว่ายอย่างนี้ว่ายอย่างนี้เหรอ
เดินอีกพี่โบต้องเดินลงไป
ต้องเดินลงไปว่า
เพราะที่เกาะก็มีไฟ
โอมพรหมศิวะ นารายณ์